สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวบ้านโนนคนสารคามเนาะครับ มื้อนี้บ่าวบ้านโนนมาเลี้ยงงัวเนี่ยครับพี่น้อง กับหมาคือเก่าล่ะครับ อยู่ในสวนครับพี่น้องครับ เลยสิถือโอกาสนี้เนาะครับ ขอบคุณพี่น้องครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวบ้านโนนถึง 1,000 ผู้ติดตามหรือ 1,000 ซับแล้วนะครับ พี่น้องครับ เลยสิมาขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามา ให้กำลังใจกันมาพูดคุยทักทายกันนะครับมิตรภาพดีๆนะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทาง ช่อง YouTube Channel นะครับ พี่น้องครับแล้วก็ ทาง Facebook บ่าวบ้านโนนคนสารคามนะครับ ที่เข้ามาคอยเป็นกำลังใจมาชมคลิปบ่าวบ้านโนนนะครับแล้วก็มากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้บ่าวบ้านโนนคนสารคามนะครับ มื้อนี้บ่าวบ้านโนนกะ ฮอด 1,000 ซับแล้วพี่น้องครับ นิดๆแล้วครับพี่น้อง ไกลมาแน่แล้วครับ ได้ถือโอกาสขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ว่าสิเป็นทาง ต่างประเทศก็มีนะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆทางช่อง YouTube เนาะครับ แล้วก็ ช่องทางประเทศไทยเฮาเนาะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับ ครับพี่น้องครับ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆพูดคุยทักทายกันเนาะครับพี่น้อง คลิปใดที่บ่าวบ้านโนนเฮ็ดดี พี่น้องให้กำลังใจบ่าวบ้านโนนกะขอขอบคุณไว้ ในโอกาสนี้นะครับ ถ้าคลิปใดบ่ดี บ่าวบ้านโนนก็ขออภัยพี่น้องเลยเด้อครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปบ่าวบ้านโนนก็ สิพัฒนา เฮ็ดคลิป ให้พี่น้องในเมือง ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สิพยายามสร้างสรรค์ผลงานให้ดีขึ้นครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวบ้านโนนกับบ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็มาขอบคุณพี่น้องนะครับ ส่วน 4,000 ชั่วโมงกะ ตั้งแต่ถึงเวลาครับพี่น้องก็เหลืออีกหลายเนาะครับผม ก็ฝากพี่น้อง ทาง YouTube ทาง Facebook เหรอครับ คอยเป็นกำลังใจให้บ่าวบ้านโนนเนี่ยนะครับ เข้ามาชมคลิปเพื่อเป็นกำลังใจ มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวบ้านโนนกะ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยครับพี่น้องครับ ผู้ใดมาทักทายหาบ่าวบ้านโนนเดี๋ยวบ่าวบ้านโนนกะสิ ไปเยี่ยมเยือนถามข่าวพี่น้องด้วยกันเด้อครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ บ่าวบ้านโนนคนสารคามด้วยเด้อครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ